ตึงตึง ว่าสิเฮ็ดแกงไตปลามื้อก่อนบ่จ้ามื้อนี้เฮาก็ได้เฮ็ด แกงไตปลาค่ะ แกงไตปลาขนมจีน ใส่ไข่นกกระทา ใส่หน่อไม้ใส่บักเขือ ใส่หยังอีก ใส่บักอือบักอือหรือฟักทองค่ะ แกงไตปลาทำจากไตปลาแห้งของครัวไทยๆและไทยทูยูนะคะ ชิ้นปลาโตๆแบบนี้นำมาทำแกงค่ะ วันนี้เจ้ยใส่ผสมกันกับไตปลาคั่วสุกนะคะ อันนี้ปาดถุงกินได้เลย อันนี้นำมาแกงนะคะ วันนี้ใส่2แบบรวมกันค่ะ สนใจสั่งซื้อรายละเอียดตรงแคปชั่นแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ผักสดวันนี้มี ถั่วพูจ้ะโปะลงไปเลย ผักสดวันนี้มีถั่วพูอย่างเดียว อยากกินถั่วพูอย่างเดียว ก่อนกินค่ะ ถั่งเช่า1แคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ 30 แคปซูล 790 บาท ลิปสติก Maybelline Super Stay ค่ะ Maybelline Super Stay อันนี้ไข่นกกระทา ขนมจีนสาวเจ้ยสีม่วงค่ะวันนี้ บ้านเฮาได้ยินข่าวว่าฝนตกแม่นบ่คะร้อยเอ็ดน่ะฝนตกร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกเนาะเขตเทศบาลฝนตกแม่ว่าหมู่บ้านนี่ มื้อนี้ตกบ่ ชิ้นปลาโอโตโตแบบนี้จะมีมาในถุงนะคะ จะมีมาในถุงของไตปลาแห้งอันนี้ค่ะ นี่ จะได้ชิ้นปลาโตโตมาแบบนี้นะคะ500 กรัม 300 บาทค่ะ บักอือยังหอน หิว เห็นชัดบ่คะ ต้มน้ำให้เดือดใส่ไตปลาแห้งค่ะ ชิมแล้วก็ปรุง ส่วนตัวเจ้ใส่รสดีแล้วก็น้ำปลาร้านิดหน่อย แค่นั้นเอง เติมใบมะกรูดค่ะ เติมผักตามชอบ บางคนก็ไม่ใส่ผักก็ไม่เป็นไร เอามากินกับผักสดก็ได้ค่ะ ไม่มีอะไรซ้ำซ้อนเลย ทำได้ง่ายๆค่ะ มือใหม่ยังทำได้เลย ถั่วพู เริ่มน้อยแล้วค่ะ เริ่มมีน้อยแล้ว ตอนนี้รอ คะน้าผักสลัดผักชีหอมต้นหอมกระเทียมผ่ามันใหญ่จ้ะ ปลูกผักหน้าหนาวค่ะ มะเขือก็เริ่มไม่งามแล้วค่ะ เริ่มบ่ดกกันนะจ้ะ แล้วก็ต้องแบบว่า โละออกแล้วก็ปลูกผักตามฤดูค่ะ บางท่านก็ใส่ไข่ไก่อะแต่เจอมักใส่ไข่นกกระทามันแซ่บกว่า ลืมทิชชู่บ่มีผู้ใดเสิร์ฟทิชชู่ให้ละเด้ <laughs> คลิปใดวะ ที่ว่า ลืมทิชชู่ ไม่มีคนเสิร์ฟทิชชู่ให้แล้วค่ะ TikTok คลิปเดินเช็คเรตติ้งหน้าบ้าน เพื่อนเจ้าอ่อมอิงแลนด์ส่งมาให้เบิง ที่คุณเมย่า cover เฮ็ดคือห้างเหมือนมากมาก คนอย่างก็มักสอนความคนน่ะ <laughs> ทำเหมือนมาก ชอบมาก ปากไม่แต่ใจฮึบฮึบมันมาเลยโอ้บอกว่ามันคนอีสาน ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าคุณเมย่าเป็นคนอีสานค่ะ คุณใจอีกคนนึง ที่ cover ได้เป๊ะมากค่ะ TikTok แต่เจ๊ยังไม่มี TikTok นะคะ ยังไม่มีค่ะ มีสองช่องทาง เพจแล้วก็ YouTube ค่ะ เพจจะลงก่อน YouTube YouTube จะลงหลังเพจนะคะ ติดตามได้ทั้งสองช่องทาง ตามสะดวกเลยค่ะ เพจ พ้นหัวอยากย่างไปเอาทิชชู่แป๊บนึงเลยปะ บ่มีแบบบิลลี่ can you pass me บ่มีแล้ว สิว่า natural can you pass me บ่ Picture please <laughs> auntie <laughs> ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ มีคนนึงถามมาบอกว่า ไปเอาข้าวของของตัวเองได้ไหมไปได้ค่ะ แต่ไม่ไป ไปได้แต่ไม่ไป ของกินให้เพื่อนที่เมลเบิร์นค่ะ ส่วนเสื้อผ้าเขาบอกเขาจะส่งมาให้ค่ะ นั่นนะคะ ในอนาคต คิดว่าจะไปเที่ยวเมลเบิร์นค่ะเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ที่นู่นน้องแนนสาวเรพี่แอดค่ะ คิดถึงคิดถึงก็คุยกันกับเพื่อนทุกวัน ค่ะ เมืองไทย ถ้าจะกลับเมืองไทยจะบอกล่วงหน้านะคะอุ้ยมีงานติดต่อรีวิวเยอะมากที่เมืองไทย แต่ว่าไม่สะดวกเลยเจ้ยอยู่ออสเตรเลียค่ะ ถ้าได้กลับเมืองไทยจะบอกล่วงหน้านะคะ ติดต่องานเข้ามาได้ค่ะ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ คงอีกหลายเดือนอยู่ อาจจะช่วงปีใหม่นู่นละมั้งอาจสิปีใหม่เหมือนพี่น้อง เนื้อปลาโอโตโต เผ็ด แล้วสิเบิดหันว่าตักมาหลายคักอยู่เด้นี่ ตอนท้ายๆมันสิขอนเนาะมันสิข้นๆข้นมาก ตอนท้าย ใบบัวบกผักหนอกไม่ตายค่ะแต่ไม่ค่อยงามหน้าหนาว เขาจะไม่ค่อยงาม ไม่งามเหมือนหน้าร้อนหน้าร้อนนี่แบบ ใบใหญ่ๆเนาะแต่ว่าตอนนี้แบบใบมันหดๆ หนหวยบ่เดี๋ยวนี้ เอาพ่อซะหนหวย สืบกึดๆอยู่เนี่ย ขออภัยด้วยนะคะ บ่มีคนเสิร์ฟทิชชู่ <laughs> อิ่มก่อนเดี๋ยวสิเล่มตอนนี้ซ้ำมาเบิดแล้วนั่นละ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะคะ